มันพอเพียงไหมนะโกงกินกันชิบหาย ชุมชนสถานีตำรวจเป็นไงครับเหลือแต่เสาและเลี้ยงงู เผลอๆให้ไอ้พวกจรจัดเข้าไปนั่งดูครับอะไรครับพวกจรจัดพวกงูพวกหนูอะ นี่แหละครับ ขวางทุกชนิด รัฐบาลเดินหน้ามานี่ก็บอกเลยช่วยเหลือประชาชนทุกสิ่งทุกอย่างจะทำการ์ดแต่ไปทำ แบบเป็นการ์ดไปเบิกเอาอ่า อ่าอะไรล่ะ สิ่งกับชาวไร่ชาวนา สิ่งอุปโภคบริโภคที่ชาวไร่ชาวนาจะเป็นไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยไม่ว่าจะเป็นปูนหินดินทรายเกี่ยวกับเกษตรกรรัฐบาลก็ออกการ์ดให้ดูหรู แล้วมีการกู้กัน ไปลงทุนกันอย่างนี้ไม่มีปัญหาครับให้เครดิตกันไป นายกจะสร้างนารถไฟฟ้าความเร็วสูงเพื่ออะไรครับ ทำไมรถไฟฟ้าความเร็วสูงมันดีตรงไหนครับ เราจะได้ไม่ต้องไปขนใส่รถสิบล้อกว่าจะถึงก็ไกลเหลือเกินบรรทุกรถไฟฟ้าไปทีเดียวแต่ผมเชื่อครับที่มันมาขวาง เพราะบรรดาพวกมีส่วนได้ส่วนเสียกับรถสิบล้อรถบรรทุกเนี่ย มันขาดรายได้ แล้วส่งสวยไอ้พวกสสยี่เหี้ยเนี่ยของพรรคประชาธิปัตย์ไม่ได้ ก็เลยออกไปขวางฮะเกี่ยวกับการขนส่งนะมีรถไฟฟ้าความเร็วสูงมาพรวดเดียวสามชั่วโมงถึงสองชั่วโมงถึงลดค่าสูหุ้ยไปเยอะ ค่าสูหุ้ยคืออะไรครับ ลดค่าที่จะต้องเสียหายไปอีกเยอะ ไปจ้างรถไปทิ้งสามแสนสี่แสน แต่ขอโทษนะขึ้นไฟฟ้าความเร็วสูงก็ไปอย่างดีเสียหมื่นเดียวห้าพันบาท ของถึงเร็วผลไม้สดผักสดขึ้นเร็วไปอย่างนี้ไปกลับได้ทุกวัน นี่คือนะครับข้อดีทุกอย่าง ข้อเสียคือไม่ถูกใจไอ้พวกแม่เย็ดนั่นน่ะ ไม่ถูกใจไอ้พวกอำมาตย์จ้าจั่วไม่ถูกใจไอ้เหี้ยพรรคประชาธิปัตย์สสยี่เหี้ยพวกนั้นฝ่ายค้าน เพราะมันนั้นหาแดกกันไม่ได้รถสิบล้อเนี่ยรถสิบล้อเขาก็ไปบรรทุกระยะใกล้ มันก็ balance ระยะใกล้ กรุงเทพปริมณฑลใกล้ๆอย่างนี้นี่ไปได้ไม่มีปัญหา มันก็ลดสรรปันส่วนลงมา จากแต่ก่อนรถไฟฟ้าที่อยู่กันเนี่ยบนรางสูงเนี่ยกทมเนี่ยรถไฟฟ้าเนี่ยมหานครเนี่ย ก็ยังมีการออกมาไม่มีใครก็แอนตี้พอสร้างรถไฟฟ้าเสร็จทุกคนก็สะดวกไม่ต้องเอารถไป นั่งรถไฟฟ้าไปเรียนนั่งรถไฟฟ้าไปทำงาน มันชัดเจนยิ่งกว่าอะไร สมัยบรรณานายกทักษิณทำไว้หมดนี่โครงการอย่างนี้มา นายกยิ่งลักษณ์มาสานต่อมันก็บอกเป็นระบอบทักษิณไอ้เหี้ยนี่ทั่วโลกเขาเป็นกันอย่างนี้ สมัยออกมานี่ สองจุดสอง ล้านล้านบาท แต่ไปปรับลบกบหนี้กับปรับไปปรับมาเหลือสองล้านล้าน เท่านั้นเอง แต่ตุลาการบางคนนั่งอ่านแล้วแถมนั่งเหน็บไปอีก ถนนลูกรังยังสร้างไม่เสร็จเลยจะไปสร้างรถไฟฟ้าความเร็วสูงถุยไอ้เหี้ย แม่มึงคิดอย่างนี้ไอสัตว์หนังหัวหมดหัวแล้ว ผมงอกกันหมดแล้วไอ้เหี้ย ไอ้เต่าเก่าแก่ไอ้เหี้ยห้องไอ้เหี้ยเขาเรียกกันเต่าตะหนุเก่าแก่ไอ้สัตว์ เก่ากันเหลือเกินความคิดโง่โง่ คิดโง่โง่อย่างนั้น นั่งอ่านบัลลังก์คำพิพากษาอ่านมาวินิจฉัยแต่เป็นเหน็บเก้าถนนลูกรังยังสร้างไม่เสร็จก็ไปให้พ่อมึงอยู่ดิไอ้เหี้ยอยู่ลูกรังแล้วก็เอาควายเทียมเกวียน แล้วเย็ดแม่ก็เอาตุลาการขึ้นไปนั่งไอ้คนที่พูดน่ะ นี่ความคิดเห็นส่วนตัวผมก็นี่ไงคิดเห็นส่วนตัวผมเหมือนกัน กาวตุลาการคนนั้นน่ะขึ้นไปนั่ง และไอ้เหี้ยก็นั่งไปนะถนนลูกรังของมึงที่มึงบอกยังสร้างไม่เสร็จนะไอ้ไอ้สันดาน แต่ไม่ได้ครับองค์กรตุลาการโอ้ เดี๋ยวคำหนึ่งก็ด่าศาลคำหนึ่งก็ด่าศาลเขาไม่ได้ด่าและศาลถ้าดีแต่เขาศาลน่ะดีอยู่แล้วแต่ตัวผู้พิพากษาดีหรือเปล่า วันนี้ว่าจะพูดอีกหลายเรื่องนะก็ล่อแม่งอย่างนี้ก่อน ไอ้กปปสและไอ้เหี้ยลูกหมีก็ไม่เลิกนะไอ้เหี้ยไอ้แม่เย็ดเก่งเหลือเกินโอ้โหเก่งจริงๆ ไอ้สัตว์เก่งเหลือเกินอยากจะลบอยากจะฆ่าคนไทยด้วยกัน มาโถไอ้หน้าเหี้ยไอ้ปลัดส้นตีนเนี่ยของสาธารณสุขอีกตัวไอ้แม่เย็ด เหี้ยดอกทองจังไรไอ้เหี้ยข้าราชการหูควย ได้นกหวีดทองไอ้สัตว์ไปมอบกันที่ราชการไอ้ควย เหี้ย ต้องด่าแม่งงี้แหละ ดูไอ้แม่เย็ดกบฏและไอ้เหี้ยนี่เป็นข้าราชการกินเงินเดือนประชาชน ดูน้ำหน้าแม่งไว้ว่าไอ้แม่เย็ดนี่ผิดวินัยอย่างร้ายแรง เย็ดแม่เอาโจรก็ไปสถานที่ราชการไอ้สัตว์แต่คนรักประชาธิปไตยไอ้แม่เย็ดนี่ชอบเป่านกหวีดไอ้พวกหูควย เหี้ย โคตรพ่อโคตรแม่งไม่สั่งสอนไอ้สัตว์ระเบียบข้าราชการแปดข้อเขามี ไอ้หน้าเหี้ยจะมาเป่าเป่าหาพ่อมึงเหรอไอ้เหี้ย อ้าวข้าราชการที่ดีต้องมีภารกิจแปดประการ สนองงานรัฐเคร่งครัดในหน้าที่สำนึกดีต่อประชาชนรักษาเกียรติประวัติปฏิบัติอย่างซื่อตรงไม่หลงในอบายมุขละอายความฉ้อฉลอดทนต่ออุปสรรค นี่ครับ แต่ไอ้เหี้ยทำกันได้ไหมเนี่ยไอ้เหี้ยปลัดกระทรวงเนี่ย ศักดิ์ศรีข้าราชการไทยย่อมอยู่ใต้อุ้งตีนกบฏกันแล้วนี่ไปแดกกันในสถานที่ราชการก็ดูแม่งกันนะครับ ไอ้พวกดอกทองช้างลากเย็ดทั้งหลาย ไอ้เหี้ยขอด่าอย่างนี้นานๆจะได้ด่าแบบนี้ เย็ดกับแม่ อยากเป็นคณะทำงานของรัฐาธิปัตย์ดอกทองช้างลากเย็ดสุเทพเทือกสุบรรณเนี่ย ไอ้สัตว์ เห็นแล้วหมั่นไส้เหี้ยหมั่นตีน ข้าราชการหูควยไปต้อนรับไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย เย็ดกับแม่ข้าราชการระบอบประชาธิปไตยเขาทำดีเขาเรียกร้องไปเลือกตั้งไอ้สัตว์มาเป่านกหวีดไล่เขา โคตรแม่งไอ้เหี้ยกับตาลปัดไอ้ลักกระปิดลักกระเปิดโคตรพ่อโคตรแม่งสอนมาเหี้ยทุกตัว เย็ดกับแม่ เห็นแล้วจริงๆฮะ ไอ้คนที่ไปสนับสนุนแม่งไอ้เหี้ยจังอะไรอุบาทชาติชั่ว ไอ้เหี้ยจังไรกันเหลือเกิน มีที่ไหนครับไปเปิดรับไอ้เหี้ยแล้วไปเป่านกหวีดในไอ้เหี้ยกระทรวงสาธารณสุข โหไอ้สัตว์ นี่บางโรงพยาบาลนี่เอาอีก นี่โรงพยาบาลใกล้ๆนี่ แหมขึ้นป้ายเลยไอ้เหี้ยแม่เอาคนโกงใครโกงไอ้เหี้ยพ่อมึงน่ะโกงไอ้เย็ดแม่สุเทพเทือกสุบรรณน่ะตัวโกงเลยไอ้หน้าเหี้ย ว่าจะไม่ด่าไม่ด่าแต่ไอ้เหี้ยเห็นไอ้คนเหี้ยพวกนี้เป็นข้าราชการส้นตีน ไอ้สัตว์ เอาไอ้แม่เย็ดกบฏเข้ามาต้อนรับอย่างดีแล้วเอางบประมาณที่ไหนเอางบประมาณประชาชนภาษีประชาชนไอ้สัตว์ไปเลี้ยงข้าวไอ้แม่เย็ดสุเทพเทือกสุบรรณกับพวกกบฏส้นตีนเนี่ยไอ้หาลากเนี่ย จริงๆพูดแล้วเจ็บใจครับ ทำไมต้องเจ็บใจก็งบประมาณภาษีประชาชนมึงเอาไปแดก entertain ไอ้แม่เย็ดไอ้กบฏสุเทพ เอาเถอะครับ แต่รัฐบาลกลับมาเอาแม่งให้หมดเลยข้าราชการเหี้ยๆเนี่ย มันมีอีกหลายองค์กร มันมีไอ้นกหวีดในไอ้ รัฐวิสาหกิจไม่ว่าจะเป็น ที โอ ที ก็ดีไม่ว่าจะเป็นที่ไหนเนี่ยการสื่อสารก็ดีไอ้พวกเหี้ยเนี่ยที่มีเป่านกหวีดเนี่ยไอ้พวกเหี้ยเนี่ยดอกทองจังไรเยอะ ตอนนี้ลาออก ที โอ ที และด่าไอ้พวกนกหวีดได้เต็มที่หน่อย ไอ้สัตว์ เย็ดแม่ ไอ้เหี้ยคนอื่นเขาไอ้เหี้ยมันเขาไม่เอาตามมึงไอ้เหี้ยมึงไปละเมิดเขาได้หมด ไอ้จังไรเหี้ยไอ้ดอกทอง เหี้ยจริงๆประเทศนี้ เอาเรามาดูงานต่อไปกันนะอีกเยอะ นายกครับ ขึ้นเชียงใหม่ นะครับวันสงกรานต์ไปกับครอบครัวครับไปเชียงใหม่ครับนายกอยู่ที่บ้านเกิดนะฮะ นะครับเพราะฉะนั้นก็แสดงความยินดีก็ก็ขออวยพรให้ท่านนายกยิ่งลักษณ์ครับ ควงลูกชายขึ้นเชียงใหม่พักผ่อนส่วนตัวช่วงสงกรานต์ถึงวันที่สิบหก แต่ก็เชื่อครับพอขึ้นเชียงใหม่ก็ต้องทำงานอีกครับท่านนายกนะครับกับสามี นะครับก็คงนั่งทำงานนะครับ ท่านนายกบอกแล้วเหนื่อยมาก ไม่เป็นไรครับพักผ่อนกับครอบครัวเราก็เป็นกำลังใจครับท่านนายกอยู่เชียงใหม่ นะครับ วันนี้ก็เอากันตรงๆนะครับเราพูดกันไป แล้วก็ที่นปชนะฮะ ก็มีการรดน้ำดำหัวกันนะครับโดยที่อิมพีเรียลลาดพร้าวก็บอกเล่นน้ำสงกรานต์กันผมก็ไม่ได้ไป เรามาประจำอยู่ช่องสี่ นะครับก็รดน้ำดำหัวก็บอกสนุกสนานกันนะครับที่ รดน้ำนปชมีภาพไหมฮะ นะครับเอาภาพนปชขึ้นมาฮะ มีใครมาบ้างเอ่ย เงาจตุพรพรหมพันธ์นะครับปะมานึกว่าจัมโบ้ดอกจิก แล้วทำไมยิ้มทำหน้าอย่างนั้นล่ะคุณจตุพร นะคุณธิดานะฮะอาจารย์ธิดาคุณจตุพร นะครับแหมทำไมยิ้มอย่างนั้นช่างภาพว่าช่างจับนะ แหม หัวเราะกันหน้าดู นะครับมีคุณจตุพรเอามีหมอเหวงนะฮะมีหลายๆคนนะผมก็ไม่ได้ไป เราต้องมาอยู่ตรงนี้กัน กิจกรรมบางกิจกรรมเราไม่ได้ไปก็อย่าว่ากัน นะครับเพราะฉะนั้นครับก็นปชนะฮะ แล้วก็มาดูฮะกองทัพไปรดน้ำป่าฮะ นะครับรดน้ำที่บ้านนะไม่ได้ไปรดน้ำที่วัด เอาไปดูครับมีตบเท้ากันนี่ฮะแม่ พลเอกประยุทธ์ ครับมีได้เพราะป๋าฮะ ครับมีได้เพราะป๋าฮะมีวันนี้เพราะป๋าให้ แต่ทำไมฮะทำไมท่านพลตำรวจโทคำรณวิทย์ธูปกระจ่างบอกมีวันนี้เพราะพี่ให้แหมจะเป็นจะตายหงตายห่ากัน แต่วันนี้มีมีมีวันนี้เพราะป๋าให้กันใช่ไหมฮะ แต่ผมก็บอกว่าป๋าจริงๆแล้วป๋าไปเล่นร้องเพลงกันอยู่เฉยๆดีแล้ว เราไม่ว่า